ก็คือหนังพอร์นเนี่ยงานวิจัยก็บอกว่า ทำให้สมรรถภาพทางเพศคนที่ติดหนังพอร์นเนี่ยลดลง
อ้าว
ข้อที่หนึ่ง สมรรถภาพลดลงทันทีก็คือรู้สึกเลยว่าไปเทียบกับ
อ๋อ
ในหนังเนี่ย ข้อหนึ่งความยาวก็ไม่ได้ฝ่ายชาย <laughs> ความยาวไม่ได้ขนาดไม่ได้นะคะความอึดไม่ได้จำนวนน้ำไม่ได้ทีท่าทีไม่ได้สรุปว่า
ค่ะ เออ อืม
มีปมด้อยไปเลยหมดความต้องการทางเพศไปเลย
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็รู้สึกโอ้ขนาดก็ไม่ได้สีก็ไม่ได้
ค่ะ โอ๊ยค่ะ
นะคะน้ำก็ไม่พุ่งเหมือนเขานะ
ค่ะ
หมดสมรรถภาพทางเพศไปเช่นเดียวกัน
<chuckles>
ดังนั้นเขาว่าอย่าดูนะคะอย่าดูจริงๆแล้วก็คือหนังพอร์นเนี่ยนะคะก็อาจจะดูในบางวัยแต่งานวิจัยก็บอกว่าไม่ค่อยสนับสนุนนะคะอาจจะดูได้นิดหน่อยนะคะการสร้างจินตนาการอาจจะดีกว่าการดูนะคะ
อืม
การอ่านหนังสือสร้างจินตนาการเนี่ยอาจจะนะคะสร้างตามความคิดนึกคิดของเราแต่หนังพอร์น
ค่ะ อ๋อ
หรือหนังทั้งหลายนี่มันยัดเยียดเลยน้องตังนะ
เออๆ
ยัดเยียดว่าต้องหุ่นอย่างนี้
ๆค่ะ
ขนาดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็จริงๆมันจะมายาเหมือนกับละครเนี่ย ละครไทยก็จะต้องตบตีในชีวิตจริงเราไปตบใครอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
กฎหมายนะคะก็ตบตีแบบจิกหัวกันโอ้โหสนุกสนานกรีดร้องชำลีว่าชีวิตจริงอย่าทำอย่างนั้นนะคะกรีดร้องกันแบบโอ้โหนี่มันแย่นะคะหรือนางเอกตบพระเอกพระเอกตบจูบอะไรอย่างนี้ฉันว่ามันเป็นมายานะคะก็เช่นเดียวกับหนังพอ
<chuckles> อืม <chuckles> ค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร